สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะแก๊งคุณอ้วนของเรานะคะก็อยู่กันที่เรื่อง ตอนนี้นะคะก็อยู่กันแถวย่านนางเลิ้งนะคะถ้าใครที่มาแถวนี้ก็จะรู้นะคะว่าแถวนี้จะมีอะไรนะคะนี่ค่ะกล้วยแขกค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือของเก๋นะคะที่เราเคยรีวิวกล้วยแขกไปหลายหลายรอบมากในย่านนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาให้ น้องมาเช็คมาดูว่าแบบว่า อะไรคะอะไร เยี่ยมส้มกล้วยแขกคุณเก๋เยี่ยมส้มเท่านั้นอะไร ไม่มีเลือด ไม่มีเลือดก็มีอย่างอื่นมีเลือด กรอบมากอร่อยนะคะนี่คือ ถ้ากินของอื่นก็จะ ไม่กรอบคนเดียวเท่านี้เนาะกรอบมากหรือว่าซื้อตรงนี้ค่ะเจ้าเดิมนะก็เขียนแพ็กเกจ ก็เหมือนเดิมหมดใช่ไหมแต่เปลี่ยนสีนะคะ ไม่ได้เลยนะ ไปจากการตลาดที่เราไม่ค่อยได้ แข่งกันวันนี้เราไม่ของกัน เราจะไปไหนคะนะวันนี้ก็กำลังค่ะแล้ววันนี้ไปแล้ววันนี้ และขนมต้มต้มแล้วต้มอีก เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ฉากหนึ่งอยากให้ดูมากอยู่ๆก็เป็นท่อนเพลงแบบว่าพี่สาวลูกรักผ่าตายก็จิ้มมาตายนะ ติดตามค่ะตอนเย็นค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในรถมีใครบ้าง แน่นไปหมดเลยค่ะนะคะแล้วก็แบบ แต่เขาห้ามกินกล้วยตอนนี้ค่ะอยากไม่มีอะไรแกะ แต่กินได้กินได้ โอเคเดี๋ยวไปแล้วก่อนนะคะ ไปเจอกันต่อที่ลาดกระบังค่ะ